เสียงฝนกระทบหลังคาดังเปาะแปะในค่ำคืนที่มืดสนิททำให้บรรยากาศภายในบ้านไม้เก่าเงียบงันยิ่งกว่าทุกวันท่ามกลางความเงียบงันนั้นมีเพียงเสียงร้องไห้เบาๆของทารกที่ดังสะท้อนอยู่ในห้องแคบๆเสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงงอแงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหมือนต้องการบอกบางอย่างที่คนเป็นแม่ยังไม่ทันเข้าใจ มินตราสาววัยยี่สิบปลายๆที่เพิ่งคลอดลูกได้สามวันลุกขึ้นมาจากที่นอนด้วยดวงตาอ่อนล้าเธออุ้มลูกน้อยไว้แนบอกพยายามปลอบโยน แต่ยิ่งอุ้มเสียงร้องก็ยิ่งดังขึ้นราวกับเด็กน้อยกำลังมองเห็นอะไรบางอย่างที่เธอมองไม่เห็นความรู้สึกเย็นวาบแล่นขึ้นตามสันหลังของมินตราเมื่อได้ยินเสียงกุกกักเบามาจากมุมมืดของห้องทั้งที่ในบ้านมีเพียงเธอกับลูกเธอสูดหายใจลึกๆพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเสียงลม หรือเสียงไม้ลั่นตามสภาพแต่เสียงนั้นกลับใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับเงารางๆที่เหมือนกำลังเคลื่อนผ่านหน้าต่างมินตรากอดลูกแน่นกว่าเดิมหัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดจากหน้าอกฝนภายนอกเริ่มตกหนักขึ้นสายฟ้าผ่าลงมาทำให้ห้องสว่างว่าเพียงเสี้ยววินาที และในช่วงเวลานั้นมินตราเหมือนเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงปลายเตียงผมยาวรุงรังใบหน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่ามองมายังเธอ และลูกน้อยโดยไม่กระพริบตาเมื่อแสงวาบหายไปเงานั้นก็หายไปด้วยแต่เสียงทานกล้องกลับดังยิ่งกว่าเดิมเหมือนกำลังหวาดกลัวสุดขีดมินตราตัดสินใจอุ้มลูกแน่นแล้วรีบออกจากห้องเดินฝ่าสายฝนออกไปโดยไม่หันกลับมาเพราะในใจเธอรู้ดีว่าทั้งเธอและลูกไม่ได้อยู่ลำพังในบ้านหลังนั้นอีกต่อไป จุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ของมินตราไม่เคยสวยงามอย่างที่ใครภายนอกเข้าใจ เธอพบกับการในวันที่คิดว่าตัวเองโชคดีที่มีคนเข้ามาเติมเต็มแต่หลังแต่งงานไม่นานทุกอย่างกลับค่อยๆเปลี่ยนไปการเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆพร้อมข้ออ้างที่ฟังดูซ้ำซาก และทุกครั้งที่มินตราถามเขามักตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด จนเธอเริ่มเรียนรู้ว่าการเงียบคือทางเดียวที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาความรักที่เคยอบอุ่นกลายเป็นความเย็นชาในเวลาไม่นานมินตรารู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเพียงคนแปลกหน้าในบ้านหลังเดียวกันการไม่สนใจว่าเธอกินข้าวหรือยังป่วยหรือไม่หรือแม้แต่ร้องไห้ต่อหน้าเขาเขาก็เพียงเดินผ่านราวกับไม่เห็นเธออยู่ตรงนั้นจนบางครั้งมินตราเริ่มสงสัยว่า ทำไมเธอถึงยอมทนอยู่กับความรู้สึกโดดเดี่ยวแบบนี้ได้นานขนาดนั้นช่วงที่เธอตั้งครรภ์กลับเป็นช่วงที่ทุกอย่างเลวร้ายที่สุดเธอหวังว่าลูกจะทำให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่น แต่สิ่งที่ได้คือการถูกละเลยยิ่งกว่าเดิมการกลับมาบ้านน้อยลงบางคืนไม่กลับเลยด้วยซ้ำมินตรานั่งลูบท้องตัวเองอยู่บนเตียงเฝ้ารอประตูบ้านเปิดแต่ก็ต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อคลอดลูกได้สามวันการกลับพาผู้หญิงแปลกหน้าเข้าบ้านโดยไม่สนใจว่าภรรยาที่เพิ่งผ่านความเจ็บปวดกำลังต้องการกำลังใจเพียงใดมินตรารู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกเป็นชิ้นๆเธออุ้มลูกน้อยมองทุกอย่างด้วยน้ำตาคลอเบ้าความเจ็บปวดที่สะสมมานานพุ่งขึ้นจนทนไม่ไหว และมันทำให้เธอเริ่มตระหนักว่าความสัมพันธ์ที่ควรเป็นความสุขกลับกลายเป็นกับดักที่กำลังทำลายเธอทีละน้อยนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มินตรารู้ว่าชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุขอาจอันตรายยิ่งกว่าสายฝนกลางดึกหรือเงาลึกลับในบ้านเสียอีก เพราะมันทำให้หัวใจคนหนึ่งค่อยๆดับลงโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเลย วันที่มินตราคลอดลูกควรเป็นวันที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มเธอคิดไว้เสมอว่าอย่างน้อยการคงอยู่ข้างๆในช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชีวิตแต่ความจริงกลับไม่เป็นแบบนั้นเลยตั้งแต่น้ำคร่ำเริ่มไหลมินตราติดต่อการไม่ได้โทรไปกี่ครั้งก็ไม่มีใครรับเธอถูกพาไปโรงพยาบาลโดยเพื่อนบ้านที่เห็นว่าเธอเจ็บท้องจนแทบยืนไม่ไหวระหว่างอยู่ในห้องคลอดเธอหวังทุกนาทีว่าเขาจะรีบตามมาเสียงร้องแรกของลูกทำให้มินตราน้ำตาไหลแต่ไม่ใช่แค่เพราะดีใจหากเพราะความเหงา และความว่างเปล่าที่โอบล้อมหัวใจไม่มีเสียงสามีไม่มีมือของใครมาจับมือเธอไว้ไม่มีคำปลอบโยนใดๆนอกจากเสียงเครื่องมือทางการแพทย์และเสียงพยาบาลที่คอยดูแล หลังคลอดไม่กี่ชั่วโมงการเพียงส่งข้อความสั้นๆมาว่า กำลังยุ่งเดี๋ยวค่อยไป ไม่มีคำยินดีไม่มีคำถามถึงลูกไม่มีแม่ แต่ความสนใจต่อความปลอดภัยของภรรยามินตรานั่งนิ่งอยู่บนเตียงผู้ป่วยมองข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าความเงียบของเขาดังกว่าฝนหนักที่ตกอยู่ภายนอกเสียอีกวันที่เธออุ้มลูกกลับบ้านการนั่งอยู่ในห้องรับแขกไม่แม้ แต่จะลุกมาดูหน้าลูกครั้งแรกเขามองเธอเพียงชั่วครู่ก่อนหันกลับไปมองโทรศัพท์ราวกับสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตของเธอไม่มีความหมายสำหรับเขาเลย มินตราพยายามบอกตัวเองว่าอาจเพราะเขาเหนื่อยอาจเพราะงานยุ่งแต่ลึกๆในใจเธอรู้ดีว่า ไม่ใช่มันคือความห่างเหินที่ก่อตัวขึ้นนานแล้ว และกำลังขยายตัวจนแทบไม่เหลือพื้นที่ให้เธอหายใจวันที่คลอดควรเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่สมบูรณ์แต่สำหรับมินตรามันคือวันที่เธอรู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ลำพังจริงๆแม้ จะมีใครอีกคนยืนอยู่ในบ้านเดียวกันก็ตาม มินตราจำได้ชัดเจนถึงวันที่เธออุ้มลูกน้อยกลับมาบ้านหลังคลอดได้เพียงสามวันร่างกายยังอ่อนแรง แต่หัวใจยังหวังว่าบ้านจะเป็นที่พักใจให้เธอได้หายใจบ้างทว่าประตูบ้านที่เธอเปิดเข้าไปกลับนำพาความเจ็บปวดครั้งใหม่ที่หนักยิ่งกว่าความเจ็บคลอดใดๆเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากห้องครัวทำให้มินตราขมวดคิ้วด้วยความงุนงงเธอเดินช้าๆเข้าไปใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผลเมื่อประตูห้องครัวเปิดออกเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนโต๊ะอาหารผิวขาวจัดแต่งหน้าจัดจ้าน และมองมินตราด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความเกรงใจแม้แต่น้อยการเดินออกมาจากมุมห้องพอดีเขาไม่ได้ตกใจไม่ได้รีบอธิบายเพียงพูดเสียงเรียบเหมือนเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องไม่สำคัญว่า นี่เพื่อนคำสั้นๆนั้นเจ็บยิ่งกว่าคำโกหกชนิดใดมินตรากอดลูกแน่นรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออกผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นมายืนตรงหน้าเธอรอยยิ้มที่ติดริมฝีปากดูเย็นชา และดูถูกกว่าคำพูดใดๆเธอมองมินตรา ตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนกำลังมองคนที่ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานแต่แฝงหนามลึกว่าเพิ่งคลอดเหรอค่ะดูเหนื่อยมากเลยนะคำพูดนั้นทำให้มินตรารู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนอย่างที่การบอกเธอไม่จำเป็นต้องถามไม่จำเป็นต้องได้ยินคำสารภาพใดๆเพราะสายตาของทั้งคู่บอกความจริงหมดแล้วมินตรายืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ภายในบ้านที่ควรจะเป็นที่พักพิงกลับรู้สึกเย็นชา จนเหมือนถูกผลักออกไปอยู่ข้างนอกเธออุ้มลูกแนบอกกลิ่นของทารกน้อยเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังยืนอยู่ได้ในตอนนั้นเองมินตรารู้ชัดเจนว่าผู้หญิงแปลกหน้าที่ก้าวเข้ามาในบ้านไม่ใช่แค่บุคคลภายนอกแต่คือเงาของความพังทลายของชีวิตคู่ที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป มินตรายืนเงียบอยู่กลางห้องกอดลูกแน่นเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเธอให้อยู่กับความจริงแต่ความจริงในบ้านหลังนี้กลับโหดร้ายเกินกว่าที่เธอคาดคิดผู้หญิงแปลกหน้ายังคงยืนจ้องเธอด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหนือกว่า และก่อนที่มินตราจะได้ขยับตัวหรือพูดอะไรเธอก็ได้ยินคำพูดที่ทำให้หัวใจของคนเป็นแม่แตกสลายลงทันทีการพูดขึ้นเสียงนิ่งๆเหมือนกำลังตำหนิเด็กคนหนึ่ง จะกลับมาทำไมเร็วนักยังไม่พร้อมก็อยู่ที่โรงพยาบาลไปสิคนอื่นเขาจะได้มีความสงบบ้างมินตราชะงักหูอื้อไปชั่วขณะเธอไม่อยากเชื่อว่าคนที่เคยสาบานว่า จะดูแลกันในวันที่ยากลำบากจะพูดคำแบบนี้ออกมาได้ โดยเฉพาะในวันที่เธอเพิ่งผ่านความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตแต่ความเจ็บยังไม่หยุดแค่นั้นผู้หญิงคนนั้นหัวเราะออกมาเบาๆก่อนพูดเสริมขึ้นด้วยน้ำเสียงหวานแต่แฝงพิษร้ายเด็กเล็กนี่เสียงดังจริงๆนะคะคุณการบอกแล้วว่า บ้านจะวุ่นวายถ้ามีเด็กแบบนี้อยู่ด้วยคำว่าเด็กแบบนี้แทงลึกลงในหัวใจของมินตราราวกับมีดเธอมองหน้าผู้หญิงคนนั้นทั้งน้ำตาไม่ใช่เพราะโกรธแต่เพราะสงสารลูกน้อยที่ต้องมาถูกดูถูกตั้งแต่ยังลืมตาไม่ครบสัปดาห์ลูกน้อยในอ้อมแขนยังร้องไห้เบาๆเหมือนได้ยินทุกอย่างมินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังลงตรงหน้าเธอพยายามกลืนก้อนสะอื้นลงคอ แต่ยิ่งกลืนความเจ็บก็ยิ่งท่วมท้นคำพูดของทั้งสองคนไม่ได้ทำร้ายแค่เธอ แต่มันทำร้ายความเป็นแม่ของเธอทำร้ายความตั้งใจที่จะสร้างครอบครัว และทำลายหัวใจที่เพิ่งแตกสลายไปแล้วครั้งหนึ่งในห้องคลอดในวินาทีนั้นมินตรารู้ดีว่าความเจ็บปวดที่มาจากคนใกล้ตัวมันร้ายแรงที่สุดและมันคือจุดที่ทำให้เธอเริ่มคิดว่าบางทีการอยู่ในบ้านหลังนี้ อาจไม่ใช่ความปลอดภัยสำหรับเธอและลูกอีกต่อไปเลย มินตรานั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ยาวหน้าบ้านหลังจากเหตุการณ์ภายในบ้านเพิ่งผ่านไปไม่กี่นาที แต่สำหรับเธอเหมือนผ่านมาหลายปีความเหน็บหนาวจากลมฝนพัดผ่านผิวกายแต่กลับไม่เจ็บเท่าคำพูดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจความเงียบภายนอกบ้านกลับทำให้เสียงเสียดแทงในหัวของเธอดังชัดขึ้น คำพูดที่บอกว่าลูกของเธอทำให้บ้านวุ่นวายและคำตำหนิที่ทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ควรกลับบ้านน้ำตาไหลเงียบๆลงบนแก้มมินตรามองหน้าลูกน้อยที่ตอนนี้หลับเพราะความเหนื่อยอ่อนเธอรู้ดีว่าหากอยู่ที่นี่ต่อไปลูกจะเติบโตท่ามกลางคำเหยียดหยามความเย็นชา และรอยแผลในใจที่ไม่มีเด็กคนไหนควรต้องเจอความคิดแรกที่ผุดขึ้นในหัวคือหนีและครั้งนี้มันไม่ได้เกิดจากความกลัวแต่เกิดจากสัญชาตญาณของแม่ที่ต้องปกป้องลูกเธอหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้งบ้านที่เคยคิดว่าจะเป็นที่ปลอดภัยสถานที่เริ่มต้นของครอบครัว แต่ตอนนี้กลับเหมือนกรงขังที่ค่อยๆบีบหัวใจให้แหลกละเอียดมินตรารู้ว่า หากเธออยู่ต่อเธอ จะค่อยๆหมดแรงค่อยๆจมลงเหมือนคนกำลังถูกน้ำพัดพา โดยไม่มีใครยื่นมือช่วยเสียงเท้าของการเดินอยู่ในบ้านดังลอดออกมาพร้อมเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นมินตรากัดริมฝีปากแน่นความเจ็บปวดถูกทับซ้อนด้วยความเด็ดเดี่ยวเธอลุกขึ้นอย่างแผ่วเบาคว้าถุงผ้าที่ใส่ของจำเป็นเพียงไม่กี่อย่าง เสื้อเด็กผ้าอ้อมเงินเก็บเล็กน้อยที่ซ่อนไว้ และผ้าคลุมบางๆเธอรู้ดีว่าตัวเองไม่มีแผนไม่มีจุดหมายปลายทางแต่สิ่งที่เธอรู้คือทุกก้าวที่เดินออกไปไกลจากบ้านหลังนี้คือก้าวที่นำลูกไปสู่ที่ที่ปลอดภัยกว่าเมื่อเธอก้าวออกสู่ถนนมืดๆท่ามกลางฝนที่ยังโปรยลงมาเบาๆหัวใจของมินตราเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะกลัวอีกต่อไปมันคือความกล้าครั้งแรกในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เลือกจะเป็นแม่ที่ปกป้องลูกแม้ต้องแลกด้วยทุกอย่างที่เคยมี คืนแรกที่มินตราพาลูกหนีออกจากบ้านเป็นคืนที่ทั้งมืดและว่างเปล่าจนเธอแทบยืนไม่ไหวลมเย็นปะทะใบหน้าในขณะที่ฝนเริ่มซาแต่เสื้อผ้าของเธอ และลูกยังชื้นไฟถนนสลัวสลัวส่องให้เธอเห็นวัดเล็กๆริมทางวัดที่เธอเคยเดินผ่านแต่ไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นที่พักพิงในยามชีวิตแตกร้าวที่สุดเธอเดินเข้าไปช้าๆอุ้มลูกแนบอกเหมือนกลัวว่าโลกจะพรากไปพื้นดินชื้นจากฝนทำให้ทุกก้าวหนัก และเจ็บแต่หัวใจของแม่พาเธอเดินไปจนถึงศาลาไม้เก่าๆที่เปิดไฟไว้สลัวๆแม่ชีสูงวัยรูปหนึ่งมองเห็นมินตราเดินเข้ามาใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความอ่อนโยนท่านไม่ถามอะไรทันที ไม่ตำหนิไม่สงสัยเพียงเดินเข้ามารับผ้าห่มบางๆที่คลุมลูกของเธอแล้วพาเข้าไปในศาลาอย่างแผ่วเบาลูกเหนื่อยมากใช่ไหมเสียงของแม่ชีเบาและอบอุ่นราวกับอ้อมกอดที่เธอโหยหามานานเพียงได้ยินคำถามนั้นน้ำตาของมินตราก็ไหลอย่างห้ามไม่อยู่เธอพูดอะไรไม่ได้เลยมีเพียงเสียงสะอื้นที่สั่นออกมาจากความเจ็บลึกในใจแม่ชี ไม่เร่งให้เธอพูดไม่บังคับให้เล่าเพียงวางมืออุ่นๆลงบนไหล่ของเธออย่างใจดีบางบ้านมีหลังคาแต่ไม่ใช่ที่พักพิงแม่ชีกล่าวเบาๆถ้าที่นั่นไม่ใช่ที่สำหรับแม่และเด็กก็ไม่ต้องฝืนอยู่คำพูดนั้นเหมือนปลดโซ่ที่รัดหัวใจของมินตรามานานเธอรู้สึกหายใจได้เต็มปอดครั้งแรกตั้งแต่คลอดลูกออกมาแม่ชีเตรียมผ้าห่มแห้งให้และปูเสื่อให้มินตรานอนมุมหนึ่งของศาลาลูกน้อยหลับอยู่ในอ้อมแขนอย่างสงบกว่าที่เคยเหมือนสัมผัสได้ถึงความปลอดภัยก่อนที่มินตราจะข่มตาหลับแม่ชียิ้มอ่อนๆแล้วพูดขึ้นว่าชีวิตอาจทำให้เจ้าล้มหนักแต่การลุกครั้งนี้เพื่อเด็กน้อยในอ้อมแขนนั่นสวรรค์จะเห็นความกล้าของเจ้าคืนนั้นมินตรานอนหลับทั้งน้ำตาแต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บ เป็นน้ำตาแห่งการเริ่มต้นใหม่ วันที่มินตราได้พักที่วัดเพียงสองคืนแม่ชีก็แนะนำให้เธอติดต่อมูลนิธิแห่งหนึ่งที่รับดูแลแม่และเด็กที่กำลังประสบปัญหาในครอบครัวมินตราลังเลอยู่ไม่น้อยกลัวว่า จะถูกปฏิเสธกลัวว่าคนอื่นจะตัดสิน แต่เมื่อมองลูกน้อยที่หลับในอ้อมแขนเธอก็รู้ว่าต้องลองไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วเมื่อไปถึงมูลนิธิอาคารสีขาวเรียบง่ายดูอบอุ่นกว่าที่เธอคาดไว้พนักงานหญิงคนหนึ่งรีบเข้ามารับเธอพูดด้วยเสียงอ่อนโยนไม่ถามซักไซ้ไม่มองมินตราด้วยสายตาดูแคลนมีเพียงคำว่าเข้ามาก่อนนะคะเราจะช่วยคุณเองเพียงเท่านั้นมินตราก็เกือบร้องไห้อีกครั้งแต่คราวนี้เป็นเพราะโล่งใจพนักงานพาเธอไปยังห้องพักเล็กๆที่สะอาดมีเตียงเดี่ยวผ้าห่มใหม่มุมสำหรับเด็กพร้อมผ้าอ้อม และนมผงที่จัดวางให้เรียบร้อยมินตราแทบไม่เชื่อว่าสถานที่แบบนี้ยังมีอยู่จริงในโลกที่โหดร้ายใบนี้หลังจากจัดของเสร็จเจ้าหน้าที่อีกคนก็มานั่งคุยด้วยอย่างใจดีที่นี่คุณจะได้พักได้ฟื้นตัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวเรามีที่ปรึกษา มีแม่แม่คนอื่นที่เคยเจอแบบเดียวกันพร้อมจะช่วยกันประคองไปนะคะคำพูดนั้นทำให้หัวใจของมินตราอ่อนลงทันทีเธอรู้สึกว่าภาระที่หนักอึ้งบนบ่าถูกแบ่งออกไปเล็กน้อยแม้ จะยังไม่หมดไปทั้งหมดแต่แค่นั้นก็ทำให้เธอเริ่มมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เคยมืดมิดคืนแรกในมูลนิธิลูกน้อยหลับสบายบนเปลผ้าส่วนมินตรานั่งมองเขาด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน ความหวังเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบของความเจ็บปวดแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เธอ และลูกกำลังจะสร้างด้วยสองมือของตัวเองเป็นครั้งแรกที่มินตรารู้สึกว่าเธอไม่ได้ลำพังอีกต่อไป ในทุกวันของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มูลนิธิมินตราค่อยๆเยียวยาใจตัวเองทีละเล็กทีละน้อยแม้บาดแผลจากอดีตยังคงอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอมีแรงลุกขึ้นทุกเช้าคือใบหน้าเล็กๆที่มองเธอด้วยดวงตาบริสุทธิ์ที่สุดในโลกลูกน้อยไม่เคยพูดไม่เคยปลอบไม่เคยให้คำสัญญาใดๆแต่ความรักจากเขากลับชัดเจนและจริงแท้กว่าคำพูดสวยหรูของใครหลายคนที่เคยทำให้เธอเจ็บทุกครั้งที่มินตรานั่งให้นมเขาจะมองหน้าเธออย่างแนบแน่นราวกับต้องการบอกว่า แม่มีฉันนะทุกครั้งที่เธอร้องไห้เงียบๆในยามค่ำคืนเขาจะใช้มือเล็กๆปัดแก้มของเธอเหมือนกำลังปลอบให้เข้มแข็ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยจนคิดว่าจะทนไม่ไหวรอยยิ้มไร้เดียงสาของเขาก็ทำให้เธอรู้ว่าตัวเองยังมีเหตุผลให้สู้ในโลกที่เต็มไปด้วยคนพูดมากแต่ทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดลูกกลับเป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยทำร้ายเธอเลยไม่เคยทอดทิ้งไม่เคยมองด้วยสายตาดูถูกไม่เคยทำให้เธอรู้สึกว่าไม่คู่ควรมีคืนหนึ่งที่เธอร้องไห้เพราะคิดถึงอดีตมากเกินไปเธอก้มลงมองลูกที่กำลังหลับอยู่ข้างๆแล้วพูดเบาๆแม่จะเป็นแม่ที่ดีพอไหมลูกในขณะนั้นเองลูกน้อยก็ขยับตัวเล็กน้อยยื่นมือเล็กๆมาจับนิ้วเธอไว้แน่นอย่างไม่ตั้งใจแต่มินตรารู้สึกเหมือนถูกส่งพลังบางอย่างเข้ามาในหัวใจ พลังที่อบอุ่นจนทำให้เธอหยุดร้องทันทีความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องหวือหวาไม่ต้องมาพร้อมคำสัญญาไม่ต้องมีเงื่อนไข มันอาจมาในรูปของมือเล็กๆที่กำลังกอบกุมนิ้วของแม่ไว้หรือในลมหายใจอุ่นๆที่หลับพริ้มข้างกายมินตราเริ่มเข้าใจในสิ่งที่แม่ชีเคยบอกบางครั้งความรักที่แท้จริงคือความรักที่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งมอบให้โดยที่เขายังไม่รู้จักคำว่ารักด้วยซ้ำและนั่นคือความรักที่เยียวยาหัวใจของเธอได้มากที่สุดในโลกหลายเดือนผ่านไปชีวิตของมินตราเริ่มเข้าที่มากขึ้นเธอได้งานช่วยดูแลเอกสารในมูลนิธิได้พบแม่แม่คนอื่นที่เคยเจ็บเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดใจของเธอเริ่มแข็งแรงขึ้นทีละนิดแต่ในวันที่เธอคิดว่าตัวเองก้าวข้ามอดีตไปแล้วเธอกลับพบซองจดหมายสีขาววางอยู่หน้าห้องพักลายมือคุ้นตาบนซองทำให้หัวใจเธอเต้นแรง การมือของมินตราสั่นเล็กน้อยแต่เธอก็เปิดมันออกอย่างช้าๆข้างในมีจดหมายหนึ่งแผ่นเขียนด้วยลายมือสั่นคลอนเหมือนคนลังเลระหว่างความเสียใจกับความภาคภูมิใจจอมปลอมมินตราฉันได้ยินว่าลูกเกิดแล้วอยากเห็นหน้าอยากให้กลับมาคุยกันบ้านมันเงียบไปตั้งแต่เธอออกไปฉันอาจจะพูดแรงไปแต่เธอก็ควรเข้าใจว่าฉันเครียดตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วเธอกลับมาจะได้ช่วยกันดูแลบ้านเหมือนเดิมฉันขอโทษถ้าที่ผ่านมาไม่ดีพอ แต่ขอให้คิดถึงอนาคตของลูกด้วยจบลงด้วยลายเซ็นที่มินตราเคยเฝ้ามองด้วยความรักแต่วันนี้มันช่างว่างเปล่าเหลือเกินเธอนั่งนิ่งอยู่นานมองจดหมายแผ่นบางๆถึงสามครั้งก่อนถอนหายใจหนักๆไม่ใช่เพราะคิดถึงไม่ใช่เพราะสับสนแต่เพราะเธอรู้แล้วว่าคนบางคนไม่ได้ขอโทษเพราะรักแต่เพราะเสียของที่เคยมีอยู่ในมือไป มินตรามองลูกที่กำลังเล่นของเล่นไม้บนพื้นเด็กน้อยหัวเราะอย่างสดใสดวงตาบริสุทธิ์ไร้เงาความเศร้าใดๆเธอเดินไปนั่งข้างลูกโอบกอดเขาไว้แน่นแล้วพูดกับตัวเองในใจเราผ่านอะไรมาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับไปแล้วจดหมายนั้นถูกพับอย่างเรียบร้อยก่อนวางลงในลิ้นชักไม่ใช่เพราะเธอเก็บมันไว้ด้วยความผูกพันแต่เพราะมันเป็นหลักฐานของการตัดสินใจครั้งสำคัญ การเลือกอนาคตที่ไม่มีเขาอีกต่อไปคืนนั้นมินตรานั่งเขียนจดหมายตอบสั้นๆฉันขอโทษแต่ฉันและลูกกำลังมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นและเราเลือกเดินต่อโดยไม่กลับไปที่เดิมอีกขอให้คุณดูแลตัวเองเช่นกัน ไม่มีคำสาปแช่งไม่มีความโกรธมีเพียงความชัดเจน และการให้อภัยตัวเองในอดีตเธอปิดซองพับเรียบแล้วส่งให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิช่วยจัดการเมื่อวางปากกาลงมินตรารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเธอไม่ได้ชนะอดีตแต่เธอเลือกไม่กลับไปติดอยู่ในมันอีกและนั่นคือก้าวแรกของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัดสินใจเดินต่อด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิมสองเท่า